สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อครับวันนี้เป็นวันที่31มกราคม2567นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นงานวัตถุมงคลให้คุณเลยแล้วกันครับเพราะว่าวันนี้วัตถุมงคลเนี่ยจะเป็นความสิริมงคลให้กับคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันที่1กุมภาพันธ์2567นี้นะครับทางร้านเราหยุดให้บริการ1วันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าสอบถามทักมาถามข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยตอบได้แต่อาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปทุกวันที่1และก็วันที่16ของทุกๆเดือนเนี่ยนะครับแน่นอนวันเสี่ยงโชคของแต่ละท่านผมจะไม่รบกวนบางคนมีคติถือว่าถ้าเกิดจ่ายเงินในวันนั้นก่อนที่เลขจะออกเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมเราก็จัดให้นะครับเพราะว่าเคยเปิดวันที่หวยออกแล้วปรากฏว่าออเดอร์มันน้อยมากแต่ยอดวิวคงเดิมก็รู้อยู่ว่า FC ร้านเราเนี่ยน่ารักนะครับ FC ช่อง YouTube เราน่ารักมาให้กำลังใจตลอดแต่ว่าวันนั้นอะทุกวันที่1กับ16เนี่ยออเดอร์จะน้อยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถูกใจสิ่งไหนก็ขอให้วัตถุมงคลที่อยู่ในหน้าจอของท่านตรงนี้นะดลบันดาลให้ทุกท่านที่เป็นเจ้าของรู้สึกต้องชะตากันนะฮะ มีโชคมีลาภนะคุณผู้ชมแล้วขอให้โชคลาภเหล่านี้เนี่ยดลบันดาลให้ชีวิตของทุกท่านดีขึ้นนะครับผมนะก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ขออนุญาตสักนิดหนึ่งไหว้พระไหว้เจ้าสักนิดหนึ่งนะครับขอเงียบแป๊บนึงนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมฮะเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของวัตถุมงคลเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้าเนี่ยนะผมขออนุญาตขึ้นตะขอซับช้างก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวจะได้แบบ ยกไปวางไว้ชั้นนะด้านบนจะได้ ดูกว้างๆแล้วเห็นองค์ประกอบทุกอย่างมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมเน้นให้ความรู้นะผมจะไม่เน้นรีวิวนะจะไม่เน้นขายของจะไม่เน้นรีวิวเยอะแต่ให้ความรู้ในแต่ละเรื่องนะครับเท่าที่คิดว่าน่าจะพอให้ได้ในวันนี้นะครับเริ่มกันที่สิ่งนี้ก่อนจริงๆแล้วผมได้มา5ชิ้นนะครับแต่ตอนนี้เหลือ4ครับ1 2 3 4เหลือ4ใช่ไหม จริงๆก่อน on air คลิปวิดีโอเนี่ยเล่มที่1เนี่ยที่เคยมีอยู่นะครับ มีลูกค้าเอาไป FC มาถึงปั๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยบอกเอาเลยนะครับปิดจบที่ 1,500 บาทเพราะผมปล่อยราคาเท่ากันหมดทั้ง3 4ชิ้นเนี่ยนะ5ชิ้นเนี่ยเท่ากันหมดปั๊บเขาก็เลยโอเคเขาดีลไปเลยโดยที่ไม่ต่อรองสักคำโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำแล้วก็รับไปนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าผมรีวิวเล่มนี้ปั๊บเนี่ยผมจะถือเป็นเล่มที่2เลยนะครับคุณผู้ชม พอแปะเล่มที่2ไว้แล้วนะครับนี่เลข2 36นิ้วนะครับเล่มที่2ยาว36นิ้ว อย่าสู้เราเล่มที่3ยาว35นิ้ว เล่มที่4 31นิ้วครึ่ง แล้วก็เล่มที่5ข้างบนนู้นนะครับยาว29นิ้วครึ่งยาว29นิ้วนะฮะเล่มที่5อยู่บนนู้นนะเพราะฉะนั้นเอาตามนี้นะเอาตามที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับใครอยากได้อันไหนในวันนี้ก็เริ่มตั้งแต่เล่มที่2นี้เลยนะครับเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม เล่าให้ฟังแบบนี้ ผมเชื่อนะว่าหลายคนสงสัยว่าทำไมแต่ละอันมันยาวไม่เท่ากัน เหมือนที่ผมเคยสงสัยสมัยนานมาแล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าสู่วงการนะผมก็สงสัยเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดคุณผู้ชม ให้ระวังแบบนี้นะครับในเว็บขายของออนไลน์ ที่หลายๆท่านเคยไปผ่านๆหูผ่านตาสีส้มและสีฟ้า ระมัดระวังอย่างหนึ่งก็คือรูปภาพเนี่ยถูกต้อง แต่ของเนี่ยไม่ใช่ ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นเขามาแคปจากของผมไป เขามาเอาภาพจากของเราไปแล้วก็ไปแอบอ้างนะครับ ไปโพสต์ใน เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับผมคงไม่พูดถึงนะครับคุณผู้ชม ภาพเนี่ยเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่ได้ไปเนี่ยก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันแต่จะแบบว่าทำขึ้นมาเลียนแบบโดยการที่แบบว่าไม่ได้กลึงไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นไม้ลักษณะแบบนี้นี่แหละสั้นและไม่ได้ขนาด นะฮะ ไม่ได้ขนาดไม่พอครับแถมไม้เนี่ยก็เป็นไม้ที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับจะเป็นไม้ใหม่เลยเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับแล้วมีอีกเรื่องนึงนะ มีคนที่มาดูอยากจะสั่งของกับเรา แต่ไม่ไว้วางใจผมนะฮะเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าเรื่องอะไรนะเดี๋ยวคุยท้ายๆยกไว้ท้ายก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเอานี้ก่อน เหตุผลที่ทุกคนสงสัยก็คือความยาวทำไมแต่ละชิ้นไม่เท่ากันใช่ไหม แรกๆตอนผมเข้าวงการใหม่ๆผมก็สงสัยนะครับ ตอนแรกคิดว่าควานช้างหรือหมอช้างแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีความถนัดไม่เท่ากันก็เลยตัดไซส์ขนาดความยาวความสั้นไม่เท่ากันใช่ไหมผมคิดว่าแบบนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ คุณผู้ชมลองดูตามนี้ คุณจะเห็นนะเป็นข้อเป็นข้อใช่ไหมเนี่ยเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบคือแบบ3เกลียวกับแบบ9เกลียวนะครับแบบ9เกลียวจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมอ่ะดูนะนี่เกลียวที่1นะครับเกลียวที่1 2 2เนี่ย3นะ4 5 6 7นะ8เขานับผิดไปแล้วเดี๋ยวนะเอาดีๆคุณผู้ชมเนี่ย1 2 3 4เนี่ย5 6 7 8และ9นะครับ9เกลียวพอเขาได้9เกลียวแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาจะตัดโชะ ออกแล้วก็นำมาทำพิธีนะฮะโดยการใส่ตะขอสับช้างตรงนี้การใส่ตะขอเนี่ยผมไปดูในข้อมูลพุทธศิลป์แล้วเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะครับนะว่าตะขอสับช้างเนี่ยมีชื่อมงคลอยู่ นะบางคนก็เรียกโคชกุฎใช่ไหมบางคนเรียกว่าตะขอ ขอเนี่ยมันเป็นความมงคลนะ เหมือนกันขอเหมือนกับขอพรขอต่างๆนะครับเป็นความมงคลเขาก็เลยแบบว่ามีความเชื่อที่ดีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตะขอสับช้างไม่ใช่วัตถุมงคลที่เพิ่งมาฮอตฮิตกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยฮิตมาแต่โบราณแล้วเพราะว่าศาสนาพราหมณ์เชื่อว่านี่คือ1ใน8วัตถุมงคลของศาสนาพราหมณ์และในสมัยก่อนคนที่ทำสวนผลไม้แล้วเขาเรียกว่าโดนคนมาขโมย ผลไม้ไปกินเนี่ยนะเขาก็จะเอา คาถาอาคมเนี่ยสะกดไว้ที่ผลไม้ในสวนเขาเพราะว่าจะมาเฝ้าทั้งวันทั้งคืนไม่ได้โจรขโมยเยอะนะฮะพอมีโจรขโมยไปกิน ก็จะท้องเสียอาเจียนบางทีอาเจียนไปเรื่อยบางทีเสียชีวิตเลยนะฮะจนกระทั่ง ตะขอสับช้างนะฮะมีผู้ที่รู้ว่าสิ่งนี้จะช่วยแก้อาถรรพ์ได้เขาก็ใช้ในเกี่ยวผลไม้ลงมากินได้ แบบไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นนี่คือของล้างอาถรรพ์มาตั้งแต่สมัยนมนานแล้วนะนี้เล่าให้ฟังนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ไปเจอแบบนี้ที่ราคาเบากว่านี้ หรืออาจจะเป็นของสะสมประมาณเล็กๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ได้นะ ผมพูดให้เลยว่าสำหรับผมไม่ติดขัดไม่จำเป็นต้องมาเอาของผมตรงนี้คุณไปเอาตรงที่คุณสบายใจตรงนู้นได้ เพราะมันทำให้คุณสบายใจได้นั่นหมายความว่าดีแล้วประเสริฐแล้ว นะฮะไม่จำเป็นต้องมาเอาของแพง มีเล็กๆแค่นี้พอถ้าคุณมีพอได้เอาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากได้อย่างนั้นอยากได้แบบใช้งานแล้วก็มีให้บริการเหมือนกันนะครับผมแบบนี้นะนี่คือเบอร์2นะครับคุณผู้ชม โอ้วันนี้คุยกันยาวบอกแล้วว่าไม่เน้นขายนะผมเน้นพูดให้ฟังคุณจะได้เข้าใจด้วยนะวันนี้จัดให้เลยสายวัตถุมงคลนะครับ สายวัตถุมงคลผมจัดให้เลยนะวันนี้ ตัวที่2คุณผู้ชม35นิ้วนะ อันนี้จะมี เชือก ไว้3จุดนะครับ นะ เป็นของแต่ดั้งแต่เดิมนะผมไม่ได้มาใส่เพิ่มนะครับ แต่ดั้งแต่เดิม ก็ได้9ข้อเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าของผมนี่ผมเช็คให้แล้วนะครับคุณผู้ชมไปจากผมตั้งแต่แรกผมเช็คให้ตลอดนะครับที่ได้มา อาจจะลักษณะ body แล้วแต่คุณชอบความคดงอไม่เกี่ยวนะครับผมเช็คให้แล้ว นะครับบางคนได้แบบ3ข้อไปบางคนได้แบบ9ข้อไปคุณไม่ต้องห่วงมาจากผมทุกอันผมสแกนหมดแล้วนะฮะอันนี้เป็นแบบ35นิ้วครับคุณผู้ชมด้านบนก็จะมีแบบเผื่อเหลือแบบนี้นิดนึงนี่นะครับ 1,500 บาทส่งฟรีนะครับทุกชิ้นนะชิ้นละ 1,500 บาทนะครับนี่ก็ 1,500 บาทเล่มนี้ก็ 1,500 บาทครับอันนี้3เกลียว3เกลียวเนี่ยค่อนข้างสวยนะ ค่อนข้างสวยแล้วอันนี้มีหวายถักให้ด้วยเหรอเนี่ย มีหวายถักให้ด้วยผมไม่แกะนะผมขอยังไม่แกะนะครับ แล้วกัน ตรงนี้หลวมก็ใส่อันนี้มาให้ด้วยนะครับ จะเป็นด้ายสายสิญจน์กับเชือกนะครับ หวายถักอันนี้ไม่แกะนะครับผมให้ไปแบบนี้เลยนะฮะ หรือจะให้ผมแกะก็บอกนะใครให้ผมแกะบอกนะครับเนี่ยนะแต่ผมไม่แกะหรอกได้มาดั้งเดิมผมให้แบบนี้เลยครับ ชิ้นที่4นะครับ 1,500 บาทนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเอาชิ้นที่5ขึ้นไว้ด้านบนครับไซส์ขนาด29นิ้วแต่เป็น9เกลียวคุณผู้ชม เนี่ยนะดูไว้ใกล้ๆกันหน่อยดีกว่า เนี่ย โดยส่วนตัวผมถูกชะตาอันนี้ ผมก็เลยแยกไว้ <laughs> เผื่อถ้าเกิดไม่ออกยังไงจะได้บูชาเองบ้างนะครับอยากจะมีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ29 นิ้ว นี่ อันที่5นะครับอันที่5นะ1 2 3 4 5แล้วแต่ชอบนะครับอันไหนก็ได้นะ5อันนี้นะอันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าจะเหลือ4อย่างที่บอกไปอันแรกไม่อยู่นะครับอันแรกมีคนเอาไปแล้วแต่ผมก็ต้องนับเพราะว่า เป็นชุดเดียวกันนะฮะ ได้มาจากปางช้างสุรินทร์ แต่ที่สุรินทร์เขาอาจจะไม่เรียกปางช้างนะจะเรียกหมู่บ้านช้างเนอะนะฮะ ไม่แน่ใจว่าภาษาจนที่นั่นเขาจะใช้คำว่าอะไรนะฮะแต่เท่าที่ทราบจากท่านสิบโทธีระเขาจะเรียกหมู่บ้านช้างนะฮะแต่ว่าทางเหนือเขาจะเรียกปางช้างนะฮะ ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่พื้นที่เรียกนะฮะ ในส่วนของตะขอสับช้างเนี่ยผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าไม่จำเป็นต้องมาบูชาแบบนี้200 กว่าบาทเนี่ยก็ได้นะคุณผู้ชมผมพูดเลยแค่แบบหิ้วพกพาไปได้เนี่ยบางคนน่ะอยากจะพกพาไปแต่แบบอย่างเงี้ยใหญ่เกินไปไม่ไหวไปเอาอะไรเล็กๆอ่ะนะที่เขาหาบูชาตามที่ บางช้างอ่ะนะเขามีนะครับบางทีที่มีการโชว์ช้างเขาจะมีมาจำหน่ายใช่ไหมแบบนั้นก็ได้นะครับสบายใจไปแบบนั้นเลยนะพกพาไปไหนมาไหนได้ นะ ไม่จำเป็นต้องมาที่ผมอย่างเดียวนะครับอันนี้ผมพูดแบบเปิดใจนะ ต่อในหัวข้อวันนี้ ผมจะมีเล่มนี้อยู่หนึ่งเล่มครับเป็นเล่มรีวิวของผมเอง เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมไม่ใช่หลวงพ่อเดิมนะขออภัยหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับคุณผู้ชม อันนี้แกะซีลแล้วของผมเองนะ รับประกันแท้ให้ นะ เป็นปี66นะครับ มีการเลเซอร์มาครับ499นะฮะรอบนี้ก็น่าจะเบาแล้วนะครับแทบจะหายากแล้วนะเนี่ย ผมถามทาง น้องที่เป็นคนประสานงานให้ในวัดนะครับนี่ รหัสนี้เลยครับคุณผู้ชม รหัสนี้เลยฮะ เป็นการเลเซอร์มานะคุณได้แบบนี้ไปแน่นอนเพราะเหลือเล่มเดียวนะครับ499ส่งฟรี ทีนี้ผมเข้าสู่เนื้อหานี้หน่อย หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับ ผมเหลืออยู่ทั้งหมด5ชิ้น ที่พร้อมส่ง รุ่นเดียวกันปลุกเสกวาระเดียวกันนะฮะ มีภาพอธิบายชัดเจน เดี๋ยวผมแกะตัวอย่างให้ดูนะครับในระหว่างที่แกะไปผมขอเล่าอย่างหนึ่งคือล่าสุดเนี่ยนะครับมีคนทักมาหาผมนะฮะ แล้วก็บอกว่าอาจารย์ช่วยตามหามีดหมอแบบนี้หน่อยได้ไหมที่เป็นแบบรุ่นนี้ของอาจารย์นี่นะครับผมก็ บอกแล้วนะครับว่าโอ้โหผมไม่ได้รับเข้ามานานแล้วนะ เพราะว่า มีแต่ละเล่มต่างๆเนี่ย ผมจะรับมาก็ต่อเมื่อผมมั่นใจแล้วผมเห็นว่า FC ผมมาได้ในราคาที่สมน้ำสมเนื้อสมมุติผมไปรับของแพงๆมาอย่างหลวงพ่อบุญมีมาเนี่ย10,000 กว่าเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย ถามว่ามาปล่อย FC อ่ะก็ดีนะฮะ FC ได้ของดีของแท้ไป10,000 กว่าแล้วถามว่า มันหนักไปไหมอ่ะ FC บางคนเขาอาจจะไม่มีกำลังไม่พอแถมตัวผมเองเนี่ยก็ต้องมาถือรอให้คนที่มีกำลังเอาไปดูแลด้วยผมได้มา 16,000 อย่างเงี้ยคุณคิดว่าจะต้องปิดจบเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นมันหนักเกินไปผมก็เลยบอกเขาว่า พอดีมันหนักเกินไปบางรุ่นอะไรเงี้ยนะผมก็อาจจะไม่รับมาแต่เขาก็อยากให้ผมแบบไปดูให้อยู่อะไรให้อยู่นะครับ เขาบอกว่าเขาไหวอะไรเงี้ยผมก็อ่ะโอเคเดี๋ยวผมประสานงานให้อะไรให้นะแล้วเขาก็บอกผมว่าอาจารย์แต่ถ้าเก๊เนี่ยอาจารย์ต้องคืนเงินเต็มจำนวนนะ ผมก็เลยขึ้นเลยทีนี้ของขึ้นเลยนะครับผมบอกว่าคนอย่างผมเนี่ยนะเวลาผมจะปล่อยวัตถุมงคลใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ผมจะชัดเจนเสมอว่าผมจะการันตีให้สมมุติว่าเล่มนี้ของแท้เนี่ยรุ่นบรมครูหลวงพ่อเงินวัดไทยน้ำเนี่ยของแท้ผมการันตีให้ว่านี่คือแท้แล้วผมก็รับผิดชอบโดยที่ไม่ต้องให้คุณมาบอกว่ารับผิดชอบเต็มหรือ 100% ไหมถ้าคุณเป็น FC ผมมานานแล้วคุณจะรู้ดีว่าผมบริการแบบถวายหัวให้เลย ไม่พอนอกจากจะคืนเงินไม่พอผมยินดีที่จะแบบ มีของไปเขาเรียกว่าปลอบใจให้อีก อย่างล่าสุดเนี่ยนะมี FC ผม2คนนะครับที่ได้มีดหมอไปล่าสุดนะที่เป็นของหลวงปู่อิ่มนะฝักแตกผมก็พยายามจะดูแลเขาเต็มที่แต่เชื่อไหมว่า FC ทั้งสองท่านเนี่ยบอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไรนะเข้าใจอาจารย์ว่ามันต้องมีผิดพลาดกันได้ เขารับได้เขาก็ไม่เอาอะไรกับผมนะฮะซึ่งผมก็อยากจะดูแลเขาผมก็พยายามจะพูดดูแลแต่ว่า FC อันนั้นก็น่ารักนะครับผมก็น่ารักมากแต่ไม่ต้องห่วงแน่นอนครับงวดหน้าถ้ามีโอกาสได้ให้บริการท่าน ผมจะส่งของ เหมือนกับว่าที่ต้องแทนคำขอบคุณนะแล้วก็แทนคำขอโทษด้วยนะครับที่ขนส่งทำแตกไปให้แน่นอนนะครับแต่สองท่านนี้คือ FC ผมแล้วก็เป็นลูกค้าผมเก่าแก่อยู่แล้วและอุดหนุนผมอยู่เรื่อยๆนะอันนี้ผมไม่ห่วงผมเล่าให้คุณฟังนะครับแบบนี้นะ อย่างที่บอกไปถ้าอันไหนแท้รับประกันแท้ให้อย่างอันไหนที่ผมเคยขึ้นผมบอกว่าไม่รู้ที่มาที่ไปนั่นคือมันก็ไม่รู้ที่มาที่ไปผมก็ชัดเจนเสมอนะฮะมาตรฐานผมมี ถ้าแท้ตรงนี้เนี่ยผมสมมติผมปล่อยแท้ให้คุณไปใช่ไหมแล้วคุณได้ไปปั๊บแล้วคุณบังเอิญไปหาทำขึ้นมาแล้วก็มาบอกผมว่าอาจารย์อันเนี้ยเขาไม่แท้เนี่ยอาจารย์เอาตังค์คืนมาอะไรเงี้ยนะแล้วมันต้อง 16,000 อ่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณไปสลับมาสักนิดนึงแล้วคุณก็มาบอกผมว่า 16,000 ยังไม่แท้เนี่ยอ่ะ ผมก็ต้องคืนเงิน 16,000 คุณโดยที่คุณก็ได้ของอันนั้นไปโดยที่แบบมีการสลับกันเนี้ย คือมันลูกเล่นเกินไป นะฮะไม่ชอบใครมาเหลี่ยมครับผมไม่เคยเอาเปรียบใครแต่อย่ามาเอาเปรียบผมนะฮะ ไม่ชอบแบบนั้น นะล่าสุดเนี่ยมีรูปแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็ต้องมีบางคนเอามาให้ผมดูแล้วเขาช่วยบอกหน่อยว่าอาจารย์อันนี้แท้เปล่า มีดนี้แท้เปล่าจรรยาบรรณครับคุณไปบูชามาแล้วอ่ะคุณไปบูชามาแล้ว แล้วคุณจะให้ผมบอกว่าแท้หรือไม่แท้เนี่ย ผมจะต้องไปทำลายกำลังใจคุณทำไมในเมื่อคุณบูชามาแล้วอ่ะนะ คุณบูชามาแล้วแล้วผมจะการันตีให้คุณงี้เหรอแล้วพอผมบอกไปปั๊บเนี่ยนะไอคนทางนู้นเนี่ยไม่ได้พอใจคุณนะเขาไม่ได้ว่าไม่พอใจคุณเขาก็จะไม่มาพอใจผมนะฮะเพราะถือว่าไปล้ำเส้นกันแล้วกันเพราะฉะนั้นเรื่องของจรรยาบรรณผมจะไม่ดูให้ใคร นะแต่ถ้า นะครับแต่ถ้าเกิดว่า FC อยากให้ผมหาเล่มไหนที่หายากจริงๆเนี่ยนะ ผมจะไม่คิดค่าบริการเลยผมจะดูให้ว่าเอ้ยอันนี้ได้นะคุณอันนี้ได้นะไปติดต่อกันเลยนะผมก็จะโยนให้ไปติดต่อกันเอง นะเพราะว่าบางเล่มเนี่ยมูลค่าสูงนะอย่างเมื่อก่อนผมเคยติดต่อมีดหลวงพ่อเดิมให้ สองสามท่านไปนะครับผมก็ไม่ได้เอาค่าบริการก็ไปจ่ายกันเองเพราะผมอะแน่นอนครับว่าผมดูให้ได้นะในบางรุ่นนะผมไม่ใช่เก่งขนาดนั้นนะ ผมจะ พูดคุยกับคุณหรือว่าดูให้คุณเฉพาะรุ่นที่ผมถนัดเท่านั้น ผมไม่ใช่เก่งว่าผมดูได้ทุกสายนะครับไม่ใช่นะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ผมจะ ถนัดแค่ไม่กี่รุ่นแต่ดูให้คุณได้แล้วผมก็การันตีให้คุณได้ นะฮะอ่ะ900ส่งฟรีนะคุณผู้ชมครับอันนี้รุ่นที่ผมแกะไว้นะครับกับอีก4เล่มไม่ได้แกะซีลเดิมไปรุ่นโค้ดเอาเองนะครับอันนี้เป็นรุ่นโค้ดเอาเองส่งฟรีนะครับ900นะอ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวคนสงสัย <laughs> อันนี้มีสะสมผมเองนะคุณผู้ชมอันนี้มีสะสมผมเอง นี่นะจะเป็นของเฟสเคสนะครับตัวนี้ ไม่ได้เอามานี่นะเอามาให้ดูเฉยไม่ได้ขาย นะเป็นงานแบรนด์นะครับอันนี้แพงนะครับได้มาจากเมืองนอกเหมือนกันนะครับ มีคนรู้จักหิ้วมาให้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับคุณผู้ชม มีด ที่ระลึกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ 1,000 ตัวนี้ 1,300 บาทนะครับคุณผู้ชมไม่คิดว่าตัว 1,300 จะปล่อยยากกว่าตัว 3,900 3,500 โอ้โหเนี่ยนะผมให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมพอดีเลยผมจะเอาตะขอซับช้างไปเก็บพอดีฮะ ผมให้ดู ยังมีนะครับใครที่อยากได้มีดตัดหวายนะครับ เป็น มีดบริวารนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นมีดเอกเลยเนี่ย ไม่ได้เลยเพราะว่ามีคนในงานเอาไปหมดแล้ว มีดเอกเลยเนี่ยผมโหยากเลยนะฮะยากเลย เพราะว่าใครก็อยากได้มีดเอกนะครับถ้ามีดเอกผมแนะนำให้ไปที่วัดเลยครับเวลาเขามีงานปิดทองฝังลูกนิมิตก็ไปประมูลกันที่วัดนะครับ นะถ้ามีดเอกเลยผมไม่มีนะอันนี้จะเป็นมีดบริวารนะ แต่ถามว่ามีดบริวารกับมีดเอกเนี่ย ต่างกันมากไหมอะไรยังไงก็เข้าพิธีเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงราคา คุณก็มีดเอกเนี่ยนะจะมีแค่เล่มเดียวต่องานนะคุณผู้ชม นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนที่มีตังค์อยู่พอสมควรนะฮะไปหยิบจับเอามานะแต่ถ้าเป็นมีดบริวารก็ยังพอได้อยู่นะครับแล้วของผมราคาเบากว่าแน่นอน นะแถมผ่านพิธีปลุกเสกเบิกเนตรมานะฮะ อ่ะโอเค นี่ครับ ชุดแรกจะเป็น เหล็กน้ำพี ใบมีดขนาด5นิ้วนะครับคุณแม่เขียนมาฐานไม้นะครับ ฐานไม้สวยๆแบบนี้ถอดได้นะไม่เกี่ยวนะผมวางไว้เฉย ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเล่มนี้จะออกยากที่สุดในบรรดาทุกๆเล่ม 1,300 ส่งฟรีนะคุณผู้ชม นี่นะ ผมจะรอเจ้าของที่แท้จริงจนกว่าจะได้ นะจนกว่าจะได้ ใบมีดจะเป็นนาคสมพงษ์นะครับเป็นการ เลเซอร์ขึ้นมา พร้อมกับยันพระเจ้า16พระองค์นะ ครอบคลุมใน หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้คุณไสย นะการดลบันดาลประทานพรให้ค้าขายดีขึ้นนะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวมีด นะจะเป็นเหล็กน้ำพีรับประกันแท้ให้แน่นอนครับรับประกันแท้ให้แน่นอน อันนี้รับประกันแท้ให้ไปเอาส่งมีดเนี่ยไปตรวจที่ แลบหรือว่าก็ตามแต่นะครับมีแน่นอนเหล็กน้ำพีมีแน่นอนนะฮะในปริมาณที่สมน้ำสมเนื้อนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้คือ หนึ่งในหมู่บ้านที่เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในการผลิตวัตถุมงคลเหล็กน้ำพีและผมได้ของท่านกำนันมาด้วยนะครับ นะในหลายๆส่วนได้ของท่านกำนันมาด้วยแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักอีกท่านหนึ่งนะครับได้มานะฮะนี่ อ่ะโอเคนะครับ เล่มนี้ 1,300 บาทนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ 1,900 ชุด 1,900 ยังอยู่ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่ารอฐานมังกร 3,000 กว่าบาทนะครับ ผมเนี่ยนะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า FC เนี่ย ไม่ได้ของที่แบบเข้าร่วมงานที่เป็นวัตถุมงคลของปิดทองฝังลูกนิมิตจริงๆเนี่ยอย่างน้อยผมอยากให้พระท่านมาทำพิธีเล็กๆก็ยังดี หรือ พิธีที่ผ่านการเบิกเนตรด้วยก็ยังดี เพราะฉะนั้นตัวมังกรเนี่ยนะครับผมรอพิธีก่อน ถามว่าของเนี่ยถ้าหาให้ได้เลยเนี่ยหาให้ได้ไหมได้เลยทันทีครับ คุณผู้ชมแต่จะมีความหมายใดหากว่าท่านได้ไปแล้วสิ่งนั้นไม่ได้ผ่านพิธีอย่างน้อยๆเนี่ย เป็นศิลปะก็จริงเป็นศิลปะก็จริงอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นศิลปะก็จริงสวยตั้งโชว์ก็ดูดี นะแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าได้เข้าพิธีสักหน่อย อย่างน้อยๆสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยจะมีจริงหรือไม่มีจริงผมไม่รู้ แต่ถ้าทำเพื่อความสบายใจและก็ความเชื่อเลยนะ ผมว่าทำไว้สักหน่อยก็ดี นะผมจะรับมาแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบอาจารย์สั่งเลยเนี่ยจะเอาฐานมังกรตัว3,500เนี่ยนะ อาจารย์จัดให้หน่อยได้ไหมได้เลยครับเดี๋ยวผมไปสั่งให้เขาผลิตกันจบเลยฮะได้เลยทันที นะฮะมีไม่อั้นผมไปรับของเขามาปล่อยวางขายก่อนได้ด้วยผมจะไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ แต่สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดคือมันไม่ใช่แบบนั้นครับคุณผู้ชมคุณค่าทางใจก็สำคัญนะในเมื่อร่างกายเราเนี่ยได้เสพเรื่องของความชอบ จิตใจเราก็ต้องได้เสพในเรื่องของความสุขเช่นกันและความสบายใจเช่นกัน นะ 1,900 บาทส่งฟรีครับชุดนี้แล้วก็ชุดไม้ด้านหลัง เนี่ยก็ 3,500 ใช่ไหม แบบนี้ปะไรไป ชุดไม้นี้ ใหญ่เบิ่มเบิ่ม ใหญ่กว่าเหล็กน้ำพีเยอะกว่าแถม ด้ามจับสวยๆด้ามไม้สวยๆมีการกลึงลายด้วยนะครับทองเหลืองแบบนี้ ชุดนี้จาก 3,500 ผมปล่อยเลย 3,000 นะถือว่า service ให้กันนะครับคุณผู้ชม ขาดทุนน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมได้กำไรจากเล่มอื่นที่ผมปล่อยมาแล้วนะฮะ 3,000 ใครจะรับชุดไม้ตัวใหญ่นี้รับไป 3,000 บาทครับ นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของ ชุดดาบเหล็กน้ำพี 1,900 บาทส่งฟรีครับหวายถักยังมีให้บริการอยู่กี่ชุดเนี่ย1 2 3 ชุดครับคุณผู้ชมนะ เหลืออยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็พอเหลือติดมือเยอะๆแบบนี้ก็อาจจะ ต้องชะลอเรื่องของการลงของใหม่ด้วยนะครับนี่ ของใหม่ลงยากนิดนึงเพราะว่ายังไงต้องเอามาหมุนก่อนนะครับ 3,000 ที่ได้ไปก็ต้องไปหมุนเป็นอย่างอื่นไปของเล็กก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมบ้างนะครับบางอย่าง ต้องมีเข้าเนื้อกันเล็กน้อยนะครับนะเนาะ แล้วก็นี่ครับ ท่านกำนันแพ้วจัดให้ 900 บาทครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลืออยู่4เล่มครับรอบที่แล้วได้มาประมาณหนึ่งนะได้มาครึ่งโหลมั้งนะแล้วก็ตอนนี้เหลือ4เล่ม ไปแล้ว2ครับ ฝักเนี่ยจะเป็นการหล่อขึ้นมาหล่อขึ้นรูปจากบล็อกนะ ใช้ผงแร่เหล็กน้ำพีผสมเข้าไปเหมือนกันนะครับซับในเนี่ยเหมือนจะ มี ผงไม้มงคลแล้วมันจะมีเรซินซับในให้ด้วยนะครับเนี่ย รอบนี้ฝักก็จะมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นก็คือใส่แล้วจะกระชับมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับไม่หลุดไม่ร่วง อันนี้นะครับ แต่ว่าด้านนอกจะเป็นเหล็กน้ำพีเลยนะเหล็กน้ำพีผสมผงมงคลแล้วก็วัตถุขึ้นรูปนะขึ้นมาแบบนี้ นะมีการตอกลายท้าวเวสสุวรรณด้ามจับนี้จะเป็นเหล็กน้ำพีเหมือนกันนะครับผสมเขาเรียกว่าวัตถุขึ้นรูปขึ้นมานะ จะมีรัดเกล้าเป็นสีเงินครับใบมีดจะมีการต่อขระไว้นี่ก็ครอบคลุมนะครับคุณผู้ชม ถ้าอยากได้ ใฝ่หาสิ่งที่ครอบคลุมในเรื่องของพุทธคุณ ก็อันนี้ครอบคลุมนะครับได้ไปพื้นฐานก่อนแล้วรับประกันแท้ด้วยติ ชิ้นนี้รับประกันแท้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ในถาดเนี่ยให้ดูกันจะๆเลยครับเนี่ยผมเหลืออยู่เท่านี้นะ เรารับประกันแท้นะครับในเนี้ยในถาดเนี้ยรับประกันแท้ทุกชิ้นนะครับ รับประกันให้การันตีให้เบิกเนตรเรียบร้อยนะครับเข้าพิธีแล้วก็กำไลเหล็กน้ำพี ผมพร้อมส่งอยู่ถึงชิ้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะผมสกัดให้ดูได้เลยครับเนี่ย จะเป็นลายหินนะครับจะเป็นลายหิน นี่นะครับ ชัดๆนะหลายคนบอกว่าอาจารย์รอยแตกป่ะเนี่ยครับผมรูปให้ดูแล้วถ้าแตกที่บาดมือผมไปแล้วนะ เป็นรอยหินด้านในนะครับที่เขาขึ้นรูปขึ้นมานะ นี่350ส่งฟรีครับคุณผู้ชม แล้วก็อะไรอีกเนาะนี่ <coughs> เผื่อใครจะเอาไปจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะฮะ ก็เป็น ชุดไฟแช็กนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำมันร้อนสั่นให้นะครับคุณผู้ชมต้องไปซื้อน้ำมันร้อนสั่นเองน้ำมันขวดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ60 บาทครับร้านทุกอย่าง20มีเดี๋ยวนี้ดีนะทุกอย่าง20คือมีครบทุกอย่างเลยครับตามตลาดนัดก็ได้ ร้านที่เขาขายของแบบเยอะๆเป็นจีปาถะนะครับเขาก็จะมีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูก่อน นี่ครับ นี่นะครับ กราฟิกขึ้นมานะด้านหลังก็สีดำแบบนี้ เปิดปั๊บนะคุณผู้ชม นะจุดได้นะติดดีนะครับแต่ว่าไม่มีน้ำมันนะครับอันนี้ เวลาจะใส่น้ำมันก็ดึงออกมา นี่นะครับ เอาน้ำมันหลอดสันร้อนสันนะบีบใส่ประมาณ3จุด ให้มันชุ่มๆพอนะอย่าให้เปียกเกินนะครับ แล้วก็เหยาะตรงนี้1หยดก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่เดิม นะ ปั๊บอย่างเงี้ย ข้อดีคือมันราคาไม่สูงมากสวยเท่แล้วก็ มันสามารถจุดใช้งานได้จริงแต่ข้อเสียคือเราอาจจะใช้แล้วมันระเหยได้ไวเนี่ยข้อเสียคือตรงนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ300ครับชุดนี้ส่งฟรีผมเรื่อยๆนะผมไม่รีบ ผมก็ถือว่าสะสมเองเลยนะเท่ดีสวยดีออกนะ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับก็เบอร์โทรนี่เลยฮะ 063-130-5304 ครับ 063-130-5304 ครับไลน์มีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดทุกท่านที่ประสงค์อยากจะถูกเลขถูก สิ่งดีๆนะเขาหาชีวิตบ้าง ขอให้วันที่1กุมภาพันธ์นี้เป็นโชคดีของท่านครับ นะฮะวันที่1กุมภาพันธ์2567นี้ขอให้มันเป็นโชคดีของท่านครับสวัสดีครับ